ไปดูความเคลื่อนไหวแรกครับทางศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนนะฮะโดยเฉพาะทางข้ามทางม้าลายเพื่อสร้างความปลอดภัยในการใช้ถนนร่วมกันครับ นายขจิต ชัชวานิช ปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานในการจัดกิจกรรมการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนบริเวณทางข้ามเพื่อแก้ไขปัญหาการเกิดอุบัติเหตุบนทางข้ามและเป็นการสร้างการรับรู้ของสังคมให้หยุดรถบริเวณทางข้ามโดยมีคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานการจราจรและขนส่งสำนักงานเขตดินแดงกองโรงงานช่างกลสำนักการคลังสถานีตำรวจนครบาลดินแดงและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับที่บริเวณทางข้ามหน้าสำนักงานจราจรและขนส่งถนนมิตรไมตรีเขตดินแดงนะครับ ตามที่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนซึ่งมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานได้มอบนโยบายให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนของทุกจังหวัดป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนโดยกำหนดมาตรการในด้านต่างๆทั้งมาตรการด้านกฎหมายให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายให้ได้รับโทษสูงสุดเพื่อให้ผู้ขับขี่นั้นเคร่งครัดในการปฏิบัติตามกฎหมายมาตรการด้านถนนการจัดทำมาตรฐานทางข้ามให้มีความปลอดภัยการสำรวจมาตรฐานวิศวกรรมจราจรบริเวณทางข้ามทั่วประเทศและนำมาวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางมาตรการในการแก้ไขปัญหาการเกิดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามมาตรการด้านผู้ใช้รถใช้ถนนสร้างการรับรู้ของสังคมให้หยุดรถบริเวณทางข้ามสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการข้ามถนนที่ปลอดภัยให้กับประชาชนทุกกลุ่มพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและการเรียนการสอนในทุกช่วงวัยโดยให้จัดกิจกรรมภายใต้ชื่อการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 และให้มีการจัดกิจกรรมทุกวันที่ 21 ของทุกเดือนด้วยนะครับศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนของกรุงเทพมหานครโดยสำนักการจราจรและขนส่งได้จัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุทางข้ามโดยการสร้างการรับรู้ด้านความปลอดภัยทางถนนสร้างจิตสำนึกให้ผู้ขับขี่นั้นลดความเร็วแล้วก็หยุดให้คนข้ามบริเวณทางข้ามหรือว่าทางม้าลายตลอดจนสร้างความตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากการขับขี่ที่ไม่มีวินัยและไม่ปฏิบัติตามกฎหมายทางนี้ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจะได้มีการจัดกิจกรรมการรณรงค์อย่างต่อเนื่องทุกวันที่ 21 ของทุกเดือนนะครับเพื่อร่วมกันปลุกพลังการหยุดรถให้คนข้ามถนนบริเวณทางข้ามให้เกิดขึ้นในสังคมอย่างจริงจังนะครับ รวมทั้งยังเป็นการสร้างกระแสการรับรู้ให้กับสังคมในวงกว้างพร้อมทั้งให้ทุกจังหวัดเนี่ยมีการส่งเสริมให้ทางข้ามนั้นมีความปลอดภัยสำหรับทุกคนอย่างยั่งยืนสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นจุดบริเวณดินแดงนะฮะที่มีการลงพื้นที่ที่ถนนมิตรไมตรีนะฮะหลายภาคส่วนเลยโดยนำโดยท่านปลัดก็ นำหลายภาคส่วนลงพื้นที่เพื่อที่จะร่วมกันรณรงค์กิจกรรมเพื่อลดอุบัติเหตุ บริเวณทางข้ามถนนหรือว่าทางม้าลายนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะใช้ทางข้ามหรือทางม้าลายมากที่สุดนะฮะแล้วก็ลดในเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็ลดความสูญเสียในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ